ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับ ช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ มื้อนี้กะพาพี่พาน้องมาอยู่กับบรรยากาศแปลงหญ้าแพงโกลาของชาปัญญาฟาร์มนะครับ พี่น้องครับ พามาพี่น้องมาเบิ่งความพร้อมของชาปัญญาฟาร์มนะครับ ที่จะเข้าสู่ฤดูกาลเลี้ยงวัวด้วยหญ้า 100% นะครับ ก็ต้องขอบอกว่าจังซั่นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นในช่วงเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยครับ ชาปัญญาฟาร์มเฮาสิเลี้ยงหญ้า เลี้ยงงัวด้วยหญ้า 100% นะครับ บ่ว่าสิเป็นความพร้อมของแปลงปล่อยนะครับ แปลงปล่อยเฮากะ ตอนนี้ฝนมันลงให้เฮางามๆนะครับ ตกเบิดมื้อ แล้วก็ตกทั้งคืนนะครับ จนน้ำไหลน้ำโหงนะครับ 2 มื้อนะครับ ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ กับแปลงปล่อยตอนนี้ก็คือแปลงปล่อยของเฮา เฮาใส่ เฮาหว่านถั่วฮามาตานะครับ ตอนนี้ถั่วฮามาตากะกำลังผลิดอกแตกยอดแตกหน่อนะครับ กะพอให้งัวได้แทะเล็มในระหว่างวันแล้วนะครับ รวมถึงใน EP ก่อนนะครับ เฮาก็ได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับ ถึงการที่ชาปัญญาฟาร์มได้ปล่อยงัวออกนะครับ มันกับพอดีประจวบเหมาะนะครับ ก็เป็นการลดปริมาณจำนวนวัวลงนะครับ และก็เพื่อเพิ่มคุณภาพวัวที่คงเหลืออยู่นะครับ งัวที่เหลืออยู่ก็สิได้กินได้เล็มถั่วฮามาตาในระหว่างวันอย่างเพียงพอนะครับ เพราะว่าแปลงปล่อยเฮาก็อยู่หั่นกับเหลือประมาณ 8 ไร่ 9 ไร่นะครับ ต่องัว 10 โตก็สิเพียงพอให้งัวได้แทะเล็มในห้วงแต่ละวันนะครับ แล้วก็ที่นี่แปลงหญ้าแพงโกลาของเฮานะครับ เฮาก็ได้ทำการเตรียมนะครับ เฮาเตรียมนะครับ พี่น้องครับ บ่แม่นว่า มาฮอดมื้อปัจจุบันแล้วมัน มานำโชคชะตาฟ้าฝนนะครับเฮาก็ได้เตรียมการมาล่วงหน้าในเดือนที่แล้วนะครับ คือจังพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับเฮาก็ได้ตัดแต่งตอนะครับของหญ้าแพงโกลานะครับข้อดีของการตัดแต่งตอก็คือ เราได้กำจัดวัชพืชอื่นที่ปนอยู่กับหญ้าไปในตัวด้วยนะครับพอเฮาตัดออกแล้ว แพงโกลากสิแตกยอดแตกกอดีกว่าเดิมนะครับหลังจากเขาตัดแต่งตอเหลือ ไว้ประมาณ ข้อมือหนึ่งนะครับเฮาก็เอาปุ๋ยขี้งัวมาห้องพื้น ปรับสภาพบำรุงดินขึ้นให้แก่ แปลงหญ้าแพงโกลาของเฮานะครับตอนนี้แปลงหญ้าแพงโกลา ของเฮาก็มีความพร้อมที่จะ สิได้ใกล้ตัดให้งัวแล้วนะครับตอนนี้มันก็เหี่ยนๆอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นในช่วงฤดูฝนเนี่ยคันฝนลงงามๆฝนหึมอากาศร้อนชื้นแพงโกลาเขาหมักนะครับมันก็สิยาวไว้ค่อนข้างที่สิยาวไว้ได้เลยนะครับแล้วก็เฮาก็วางแผนไว้ว่า ตอนนี้งัวเฮาเหลือ10ตัวเนี่ยก็วางแผนไว้ว่าเราจะเลี้ยงวัวด้วยหญ้า 100% ให้ได้ตลอดทั้งปีนะครับว่าสิลองเฮ็ดหญ้าหมักเบิ่งนะครับบ่แม่นหญ้าหมักพี่น้องว่าสิลองเฮ็ดหญ้าอัดกระสอบเบิ่งนะครับ พอเฮา ในแต่ละมื้อเฮาตัดหญ้าไปให้งัวเนี่ย เฮาตัด เพื่อไปเพิ่มมือละจักน้อยนะครับก็สิอัดใส่กระสอบไว้มือละ5กระสอบ6กระสอบนะครับ ว่าสิทดลองอัดเบิ่งก่อนนะครับว่าถ้ามาอัดกระสอบไว้2เดือนเนี่ย หลังจาก2เดือนหญ้าจะเป็นอย่างไรนะครับงัวสิกินให้บ่นะครับ เฮาก็สิเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ประมาณกลางเดือนพฤษภานะครับแล้วก็สิไปเบิ่งผล กลางเดือนกรกฎานะครับคันมันได้ผลก็สิเริ่มตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาเป็นต้นไปนะครับก็สิอัดกระสอบมือละ5กระสอบ6กระสอบนะครับเดือนหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณ6 38ครับก็สิได้อยู่ประมาณ150ถึง180กระสอบต่อเดือนนะครับก็สิเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎา สิงหา กันยาตุลานะครับ4เดือนก็สิได้อยู่ ฮอดพฤศจิกาพุ่นนะครับ4เดือน5เดือนก็สิได้อยู่ประมาณ500 600 600 700กระสอบประมาณนั้นนะครับเพื่อไว้ ถ้ามันได้ผลนะครับเฮาก็สิเอาหญ้ากระสอบหมู่นี้ไว้ให้งัวกินในหน้าแล้งนะครับซึ่งงัวเฮาเหลืออยู่10ตัวเนี่ย600กระสอบ700กระสอบน่าสิเพียงพอในหน้าแล้งช่วงระยะเวลาประมาณ3เดือนนะครับ ให้กินมื้อละ10กระสอบก็น่าสิเพียงพอนะครับพี่น้องครับก็สิใส่แท่นฟางใส่แท่นเปลือกมะล้างหมักยีสต์นะครับก็วางแผนไว้วางสั่นนะครับแต่บ่รู้ว่า ผลการทดลองจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่า ต้องให้หญ้าแพงโกลามันยาวซะก่อนนะครับ จังค่อยสิเริ่มทดลองนะครับก็น่าจะเป็นกลางเดือนนี้นะครับพอสิได้ ตัดไปอัดกระสอบเบิ้งนะครับพี่น้องรวมถึง ในบริเวณพื้นที่ ของชาปัญญาฟาร์มนะครับส่วนที่เฮาบ่ได้ปลูกหญ้าแพงโกลานะครับแต่มันก็เป็นแปลงที่มีถั่วฮามาต้าขึ้นอย่างหนาแน่นนะครับเฮาก็ได้เฮ็ดทำการเคลียร์แปลงนะครับเคลียร์แปลงก็คือเอาวัชพืชออกทั้งเบิดนะครับเพื่อให้ ถั่วฮามาต้า ได้ขึ้นได้แตกยอดแตกกอล้วนๆเลยนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับเพราะว่าคันเฮาเคลียร์ออกให้นะครับถั่วฮามาต้ามันก็สิขึ้นงามแล้วก็บ่มีวัชพืชพอสิปนพอปานใดนะครับฮอดยามนั้นเฮาก็สามารถสิตัด ถั่วฮามาต้าไปให้งัวได้กินคือกันนะครับพี่น้องครับพี่น้อง การเลี้ยงงัวนะครับ เฮาก็ ถือว่าเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับ บ่ว่าสิเป็นการวิธีการเลี้ยงนะครับวิธีการเลี้ยงนะครับรวมถึงการวางแผนบริหารจัดการนะครับอย่าง ชาปัญญาฟาร์มพามาเบิ่งมื้อนี้นะครับก็เป็นการเตรียมการนะครับที่จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ เป็นการเตรียมการที่จะเข้าสู่ช่วงที่จะต้องเลี้ยงวัวด้วยหญ้า 100% นะครับคันเฮาบ่ได้เตรียมการบ่ได้วางแผนนะครับมันก็สิลำบากนะครับในห่วงหน้าฝนคือกันนะครับพี่น้องคันเฮาบ่ได้เคลียร์แปลงออกให้แพงโกลาก็อาจสิแตกกอบ่ดีคันเฮาบ่ได้เตรียมฝุ่นบ่ได้เตรียมปุ๋ยมาลงห้องพื้นให้หญ้าก็สิบ่งามบ่หนานะครับพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ชาปัญญาฟาร์มก็ เป็นกำลังใจให้นะครับบางพื้นที่นะครับมันอาจสิสลับกันเลยนะครับบาง หม่องบางแหล่งบางคอกของพี่น้องนะครับพอเข้าสู่ช่วงหน้าฝนอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาในการที่ยากลำบากสำหรับการเลี้ยงวัวนะครับย้อนว่าพื้นที่ปล่อยอาจจะเคยปล่อยในหน้าแน่นะครับพอเข้าช่วงฤดูฝนก็ต้อง ปรับหน้าปรับทีหน้าไถหน้าเพื่อเตรียมการจะทำนาแล้วแปลงปล่อย ก็กลายเป็นเหลือน้อยก็เก่าก็ต้องอาจจะมาเลี้ยงขังคอกยืนโรงแล้วก็ต้องไปหาหญ้าหาเฟี้ยงมาให้งัวกินก็อาจสิได้ลำบากในห่วงหน้าฝนนะครับแต่บัดของชาปัญญาฟาร์มนะครับเฮาลำบากในช่วงหน้าแล้งนะครับเพราะว่าหญ้าเฮาบ่มีในช่วงหน้าแล้งนะครับเฮาได้แล่นหาเฟี้ยงได้แล่นหาหญ้าให้งัวกินนะครับแต่แห่งเป็นในช่วงหน้าฝนเนี่ยหญ้าเฮา มีเพียงพอนะครับที่สิตัดให้งัวกินนะครับรวมถึงแปลงปล่อยในไร่ในสวนเฮานะครับก็ถือว่าเพียงพอต่อความต้องการของวัวนะครับรวมถึงมันก็เป็นเดชะบุญนะครับมีคนมาขอซื้องัวเฮาไปนำนะครับมันก็เป็นการปรับลดปริมาณ จำนวนวัวลงเพื่อให้จำนวนวัวที่เหลืออยู่ได้กินอิ่มได้ คุณภาพหลายขึ้นนะครับพี่น้องครับครับพี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่เลี้ยงงัวนะครับชาปัญญาฟาร์มกับพามาเบิงนะครับวิธีการก้าวเดินนะครับวิธีการเตรียมการ สำหรับการเลี้ยงวัวด้วยหญ้า 100% ในช่วงฤดูฝนรวมถึงการวางแผนที่จะเลี้ยงวัวด้วยหญ้า 100% ใน ปีนี้ไปจนถึงหน้าแล้งในปีหน้านะครับพี่น้องครับมีความคิดเห็นอย่างใดก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับการเลี้ยงงัวมันบ่มีผิดบ่มีถูกนะครับเอาความสะดวกเอาความสบายใจของพี่ของน้องเป็นที่ตั้งนะครับพี่น้องบางคนก็เลี้ยงคันก็บ่ได้ยากก็ฮักงัวซื้ออาหารเม็ดซื้อห้ำซื้อฟางก็บ่ได้เห็นเป็นปัญหาในการเลี้ยงอันนั้นก็เป็นความสะดวกนะครับแล้วก็เป็นความสบายใจเป็นความง่ายขันบ่ขัดสนขันบ่ว่ามันกินทุนจนเกินไปก็ ยินดีด้วยนะครับวิธีการเลี้ยงแบบใดที่มัน ถูกใจสบายใจสบายเราที่สุดนั่นก็คือความถูกต้องที่สุดแล้วนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับสำหรับ EP นี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพ่อได้มาพ่อพี่พ่อน้องนะครับมีความคิดเห็นจังใดคอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้องครับของพี่น้องเตรียมการไว้จังใดแน่มีความยากลำบากบ่นะครับที่สิเข้า ในห่วง ต้นฤดูฝนแล้วนะครับสิเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะครับสิเลี้ยงงัวยากก็เก่าหรือง่ายก็เก่าสำบายก็เก่าจังใดนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับวิธีการเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใน EP ต่อๆไปครับ สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม